ก็ฝากไว้ด้วยนะครับบังเอมวยไทยครับเพื่อนๆครับโอ้โหภาคนี้ผมตกงานเลยนะครับ FC ก็ฝากไปติดตามพี่เอด้วยนะครับพี่เอนี่ต้องบอกว่าเป็นช่องที่คุณภาพครับเพราะว่าถ้าเพื่อนไปสังเกตในช่องเนี่ยจะเป็นการไปเยี่ยมค่ายนักมวยที่ส่วนใหญ่ก็เป็น signature ของพี่เอนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวคงมีคลิปแบบเมื่อกี้แหละแบบที่พี่เอพากย์หรือพี่เอถ่ายแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวคงได้ดูเป็นคลิปบรรยากาศมวยชกสดๆในเวทีผ่านทางช่องบังเอมวยไทยครับ คงได้ติดตามกันต่อไปอย่างแน่นอนฝากไว้ด้วยครับบังเอมวยไทย โอ้มี insert ด้วยพี่เอนั่งอยู่กับผมนี่แหละนะครับเมื่อกี้ฝากพี่เอถ่ายให้บอกพี่เอเอาเลยนะครับ พอพี่เอพากดีอยู่แล้วนะครับข้อมูลมวยแน่นเอียดครับ ดูตรงนี้จริงๆสู้ไม่ได้เลยนะครับถ้าถามผมนะ ซีอุยเก่งจริงนะครับ เบียดอยู่นะครับค้ำไล่แขนสู้โดนตีก็กดลงอย่างเงี้ยครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่นำให้เพื่อนได้รับดูรับชมครับ บนล็อกนี่ก็ร้องต่อกันอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็เงียบแล้วด้วยเงียบแล้วครับบนล็อกเงียบแล้วครับ ไปนี่ครับ
แค่ยกสี่
ขวางไว้ขวางไว้ยังไง นี่ครับไม่มีอะไรแล้วครับเพื่อนๆครับ น้ำเงินนี้จะทำอย่างไรดีนะครับเดินไปต่อยหมัดซ้ายขวา ขยับเข้ามาก้าวชิดก้าวชิดเตะซ้ายได้เฮครับ เตะซ้ายต่อยหมัดขวา กรรมการนับครับแล้วก็สะดุดสะดุ้งล้มลงไปครับ ยังไงเอ่ยอย่างไรดีลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสู้ต่อครับสู้ต่อเอาน้ำเงินนะครับแบบนี้เรียกพลิกนรกไปก็ว่าได้ครับปักศอกขวา โอ้ เอาละครับท่านต่อตีลังกาอีกแล้ว
เขาบอกว่าช่วงนี้นี่มวยต่อนี่ตายเรียบเลย โอ้โหอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่มวยรองนี่กำลังมาแรงเลยครับ
คืออย่างน้อยๆยกเนี้ยยกที่4เนี่ยน้ำเงินชนะแน่
ชนะอยู่แล้ว2 คะแนนครับ
แต่ไปดูว่ารวมคะแนนจะเป็นยังไงแล้วก็ยกกันต่อไปเขาจะต่อยยังไง
โอ้ต้องเดินนะต้องเดินอย่างนี้ดูยังไงก็แพ้แล้วต้องเดินอย่างเดียวซิวต้องเดินเลยยกต่อไปเนี่ยถ้าไม่เดินก็อาจจะแพ้เพราะว่ามีลูกนับโดน
เพราะว่าตอนแรกก็ได้เหลี่ยมได้ทรงคือเหลี่ยมทรงกินไปแล้วคือหล่อกว่าเก่งกว่า
นับไป เหลือเชื่อเหลือเชื่อ โอ้โหบอลแล้วนี่กลับมาคึกคืนอีกครั้งครับ เหลือเชื่อครับไปโดนตรงนั้นแล้วลุกขึ้นไม่ได้ครับ
เมื่อกี้ยังโม้เรายังโม้กันอยู่เลยว่าซีอุยเนี่ยเก่งมากคือเก่งกว่าฝีมือทุกอย่างได้กินหมดเลย แต่เห็นเลยเมื่อกี้น็อกกับตานะครับ
โอ้โหโดนนับตรงนี้ เอาแล้วครับ เหลือ